สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำภาพที่ถ่าย ฉากหลังบนฉากหลังสีดำให้ฉากหลังสีดำนั้นดำสนิทนะครับด้วย Photoshop นะครับ มาดูภาพที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมเปิดมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมขอลบฝุ่นที่ ไม่สมปรารถนาออกก่อนนะครับ เป็นเศษขนมปังเล็กๆที่เรา แล้วก็เป็นฝุ่นเล็กๆที่เราถ่ายมาแล้วมัน มองเห็น ตอนถ่ายเนี่ยไม่มีทางคุมได้หรอกครับ มันจะ มีเศษเล็กเศษน้อย ฝุ่นเล็กๆเนี่ยมีมา ติดมากับเฟรมเราตลอดนะครับ คราวนี้ส่วนที่อยากจะลบก็คือส่วนพื้นเนี่ยครับ พื้นที่เราวางเป็นบนผ้าสีดำเนี่ย มันไม่ดำสนิทให้เราเนาะ เราก็จะทำให้ดำสนิทนะครับ ผมมาที่เครื่องมือตัวนี้ครับ Burn Tool แล้วก็ผมลองปรับมาที่ปรับ range ตรงนี้นะครับ มาที่ Mid Tone ก่อนนะครับ แล้วก็ Exposure นี่ผมเอา101เลย ผมก็ทำการ ถูลงไป รอบแรกก่อน ถูลงไปที่ Mid Tone ส่วน Mid Tone นะ มืดลงระดับหนึ่งนะครับ ต่อมา ผมว่ามันดำไม่สนิทนะ ผมขอเปลี่ยน range เป็น Shadow นะครับ เราลบมา101นะแล้วถูๆไปเลยครับ ส่วนที่เขาจะทำงานเฉพาะในส่วนที่เป็น Shadow นะครับ ส่วนที่เป็น Highlight กับ Mid Tone เนี่ยเขาแทบจะไม่แตะต้องเลย นะครับนี่ ขอถูขอขยายแล้วก็ถู ก็อาจจะโดนผิว ของขนมปังบ้างนะครับ เราก็ต้องระวังนิดนึง โอเคนะค่อยๆถู ครับ แล้วก็การใช้เครื่องมือในการเนี่ยครับ เครื่องมือวิวเนี่ย เครื่องมือ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เครื่องมือ zoom in zoom out เนี่ยก็ใช้ให้คล่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เมาส์ คลิกซ้ายคลิกขวาร่วมกับคีย์บอร์ดนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จมโดนไป หมายถึงว่าถูไปแล้วก็พลาดไปนิดนึงนะครับ แต่ขอเครื่องมือ dot ขึ้นมาคืนนะครับ dot ที่ Shadow นะครับ ปรับเล็กๆ แล้วก็ปรับ range ปรับ Aperture ที่ 59 ประมาณนี้พอ ครับ เพื่อจะดึงขึ้นมาคืนนะครับ ไม่ให้มัน ดูน่าเกลียดนะครับ โอเคนะ ใช้ได้แล้ว ถือว่าเดี๋ยวนะขอเติมอีกนิดนึง คราวนี้ขอดูภาพรวมของภาพนะครับ เมื่อเราได้หลังตัวนี้ดำแล้วนะครับ ขอปรับทั้งภาพเลยแล้วกันเดี๋ยวขอใช้ curve นะครับ Ctrl M ขอดัน curve ขึ้นมาหน่อยสิ ให้สว่างสดใสขึ้นนะครับ โอเคเลยครับ โอเคไป ครับเสร็จแล้วมาดูฝุ่นต่อนะครับ ฝุ่นกับตัวขนมปังนะ เราอยากให้ขนมปังเนี่ยดูสะอาดสะอ้านดู professional นะครับ ก็ใช้เครื่องมือนี้ Spot Healing Brush Tool จึงจิ้มจิ้มเข้าไปครับ ตรงไหนที่เราเห็นว่ามันเป็น รอยที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เราก็จิ้มจิ้มไป ครับ ค่อยๆทำทีละนิดนะครับ ไม่ต้องทำ ใหญ่นะครับทำทีละตุ่มเล็กๆ มันจะเนียนกว่านะครับ บางทีก็ขี้เกียจอ่ะ ก็ทำให้มันใหญ่ๆ แต่มันจะไม่เนียนนะ ตรงนี้นิดหน่อย เดี๋ยวเขาขยายหน่อย โอเคเนาะ จริงๆมันก็อาจจะเป็นรอยไหม้ที่เป็นธรรมชาติของขนมปังนะครับ แต่ว่า พอเรามองไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึก เพราะว่าถ้าเรานำภาพนี้ไปโฆษณานะครับ มันจะรู้สึกว่า มัน ไม่สดใส ครับ ตรงนี้น่าจะไม่ต้องอะไรเยอะ แต่ตรงนี้นี่มองเห็นน่าเกลียดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแป้งที่ไม่ไหม้ในขนมปังของเราครับ เอาออกสักหน่อยก็ ดู สะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลย เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาออกให้หมดไอ้รอยไหม้เล็กๆเนี่ย จะเห็นว่าการแต่งภาพหนึ่งภาพนี้ก็ใช้เวลา พอสมควรนะครับในภาพแค่ภาพเดียว ถ้าเราอยากได้แบบ ความเนียน นะครับ โอเคแล้วแหละ มีอะไรหลุดลอดสายตาอีกไหม ขอเช็คดูอีกที โอเคแล้วครับ เซฟเลย ครับ เป็นไงครับ การทำหลังดำด้วยเครื่องมือ Burn Tool แล้วก็ Dodge Tool นะครับ แล้วก็แต่งภาพด้วย Curve อะไรเงี้ย Photoshop เนี่ยก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพ การแต่งภาพด้วย Photoshop นะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ที่ช่องทางนี้แหละครับ Morning TV ไทยนะครับ หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ชื่อเพจว่าครบเครื่องเรื่องถ่ายทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เคล็ดลับเทคนิค แล้วก็การแก้ปัญหางานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทั้งหมดนะครับ ถ้า เพื่อนๆมีปัญหาก็สอบถามไว้ คอมเมนต์ไว้ หรือว่าส่งข้อความไปถามได้นะครับ ยินดีนะครับ ก็ตอบจากประสบการณ์ที่เคยทำงานนะครับ ก็ คงจะแค่นี้แหละคลิปนี้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ สวัสดีครับ